Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่อง Rawi_English ค่ะ จะมาพูดถึงเรื่อง Plural Nouns กันนะคะ ว่า Plural Nouns จะคืออะไรและมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ Plural Nouns นะคะสะกดแบบนี้ค่ะ P L U R A L N O U N S อ่านว่า Plural Nouns ค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Plural Nouns นะคะคืออะไร Plural Nouns นะคะ สามารถเรียกอย่างว่าคำนามพหูพจน์ค่ะ นั่นก็คือคำนามนะคะที่มีมากกว่าหนึ่งจำนวนค่ะ จะเป็นหลายคนหลายตัวหลายอันหรือหลายแห่งก็ได้นะคะ ตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างที่เติม s และ es เข้าไปนะคะ นั่นก็คือ boys นะคะ เติม s เข้าไปนะคะ แปลว่าเด็กผู้ชายหลายคน lions เติม s เข้าไปเหมือนกันนะคะ แปลว่าสิงโตหลายตัว brooches เติม es เข้าไป แปลว่าเข็มกลัดหลายอัน และ churches เติม es เข้าไปเหมือนกันนะคะ แปลว่าโบสถ์หลายแห่งค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะสำหรับ Plural Nouns นะคะ หรือคำนามพหูพจน์นะคะ จะเป็นคำนามค่ะ ที่มีมากกว่าหนึ่งจำนวนนะคะ จะเป็นหลายคน หลายตัว หลายอัน หรือหลายแห่งก็ได้นะคะ และแล้วก็เข้าสู่ช่วงแถมความรู้ช่วงท้ายนะคะ นั่นก็คือเรื่องของประเภทของคำนามนั่นเองค่ะ ประเภทของคำนามนะคะ มีทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกันค่ะ ดังนี้ ประเภทที่ 1 Common Nouns ประเภทที่ 2 Proper Nouns ประเภทที่ 3 Countable Nouns ประเภทที่ 4 Uncountable Nouns ประเภทที่ 5 Singular Nouns และประเภทที่ 6 นะคะ คลิปนี้นั่นเองค่ะ Plural Nouns นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหมายของ Plural Nouns การใช้ของ Plural Nouns และการแบ่งประเภทของคำนามนะคะ คลิปนี้ค่ะ ช่อง Rawi_English ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย